คุณผู้ชมฮะ
ไปยั่วผู้ชมหน่อย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมจ๊ะ ไหนดูเมนูเป็นไงหมูกระทะ
ไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ว่าก็จะไปดูว่าทานอะไรกัน
โอ้สวัสดีครับ มีปูพรมแดงเลยเนี่ยสวัสดีครับพี่เจออีกแล้วตำรวจใหญ่ตำรวจใหญ่
ยั่วน้ำลายอาจารย์ชัชชาติหรือเปล่าฮะขนาดนี้
โอ้โห อะไรเนี่ย น่ากินจังเลย
สักหน่อยไหมคะ
จะหมดไม่ได้หม้อแล้วน่ะ
อ๋อ
กินคนเดียวเลยอ่ะ น่ากินนะเนี่ยมีน้ำจิ้มด้วยนะ
ค่ะ
ฉลองอะไรวันเกิดเลยเนี่ย
ค่ะวันเกิดคนนี้ค่ะหนูไปถ่ายรูปกับ
อ้าว วันเกิดเหรอ Happy to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
ปาร์ตี้หมูกระทะ
เขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยค่ะค่ะ
อ้าวเหรอดีจ้ะ ตัวสูงนะเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดีครับ
เอาอินไปถ่ายรูป
นั่นพ่อนั่นพ่ออ๋อดี
ไปลูกไปถ่ายรูป
ตาอันนี้ย่า
ค่ะเป็นย่าค่ะเอาไปถ่ายรูปกับย่าไปลูกไปเอา
ไอ้
อินมาอินได้
มาโอเค
อินไป